บ้าไปแล้วค่ะ นัทเพิ่งซื้อถุงใส่ผลไม้ในราคาครึ่งแสน ใบเสร็จราคาค่ะ ทุกคนลองเดาเข้ามาก่อนว่าใบเนี้ยกี่บาท อย่าเพิ่งกอไปดูตอนจบนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโชว์ของ สินค้าแบรนด์เนมเป็นของฟุ่มเฟือยโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจซื้อ แต่เมื่อเข้าช็อปไปแล้วสติมักจะหายหมด ฉันไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำรายการนี้อีกแล้วเพราะนัทตั้งปณิธานไว้เลยว่าจะซื้อของแบรนด์เนมให้น้อยที่สุด แต่กระเป๋าใบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ คือเห็นแล้วมันต้องซื้ออ่ะ มันกวนส้นเท้า มันมีความกบฏ มันมีความล้อเลียน มันมีความแฟชั่นแบบมากอ่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็น limited edition ด้วย ที่ต้องซื้อเก็บ เลยต้องกลืนน้ำลายตัวเองกลับมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอีกครั้ง พร้อมกับได้เจอทุกคนในรายการโชว์ของ ถ้าอยากเห็นแล้วกระเป๋าใบนี้เป็นยังไง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ไปเริ่มกันค่ะทาดา มาสองถุงแบบนี้ต้องบอกว่าซื้ออะใบเดียวคือใบนี้ที่นะบอกนะอดใจไม่ได้เลย แต่ก็ต้องขอบคุณทางคุณบอยแล้วก็แบรนด์บอยมากๆเลยนะคะ พอเขาทราบว่านัทอะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์บอยคือใช้ไปเยอะมาก พี่บอยก็เลยเชิญนัทไปชมคอลเลกชันพิเศษกับ Boy Index ค่ะ แล้วพี่บอยก็เลยส่งของขวัญปีใหม่มาให้นัทด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะจากของขวัญปีใหม่ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน วางให้ดูว่า ใช้อยู่ตลอดคือแบบรักแบรนด์บอยมาก ทั้งจริตทั้ง feeling เนี่ยมันถูกกับนัทมากๆเลยนะคะ มาของขวัญที่พี่บอยส่งมาให้ อย่างแรกคือช่วงนี้เขาเปลี่ยนถุงนะคะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นถุงแบบสีขาวแล้วก็ปริ้นโลโก้ดำเรียบๆตอนนี้คือปรับโฉมใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบโลโก้ใหม่ จากความแบบเรียบคลาสสิกเนี่ยมีความซนขึ้นวัยรุ่นขึ้น street ขึ้น ซึ่งนัทชอบนะเอาล่ะมาดูกันตันตาดาดันตาตาตันตันตา คอกล่องก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนบอยก็คือจะเป็นแบบขาวครีมเรียบโลโก้ดำ ตอนนี้ดูสิถุงสีน้ำเงินกล่องสีเขียวคือเจ็บจี๊ดมาก ฉันสับแก่มากเจ็บจี๊ด อ่ะ เอาเป็นว่ามาดูของข้างในกันดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดูกันว่าพี่บอยให้อะไรนัทมานะคะอ่ะแต่ถุงผ้าข้างในยังคง signature เหมือนเดิม คือเป็นถุงผ้า canvas แล้วก็ปริ้นโลโก้บอยอยู่บนนี้เออแต่ปกติไม่มีกล่องนะคะ นี่คือเดี๋ยวนี้มีกล่องมานะ เลิศเลิศและตันตะดันตันตาทันทันทา น่ารักมา ก อันนี้ก็เป็นกระเป๋า Signature รุ่นใหม่จากแบรนด์บอยนะคะ กับรุ่น Boy Wonton นะได้เป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนังสีน้ำเงิน อุ้ยโลหะตรงนี้ก็คือเป็นสีเงินแบบนี้ ซึ่ง Signature ของรุ่นนี้มันบิดได้ ใส่นี้บิดได้ปะวะ
อยู่ได้
เออ บิดได้ เห็นไหมฉันรู้จริงนะคะแฟนพันธุ์แท้ เพราะเคยใช้รุ่นนี้ไปแล้ว ด้านนอกเป็นหนังแกะนะคะ สีน้ำเงินแบบนี้ แล้วด้านในก็เป็นหนังกลับหรือว่าหนัง suede นะคะ แล้วตรงอะไหล่เนี่ยก็จะมีแบบโลหะแม่เหล็ก เพื่อเอาไว้แบบเป็นตัวยึดติดปิดแบบนี้ โดยไม่ต้องมีเสียงแปะแปะ มันจะเป็นความแบบดูดติดกันเอง เห็นปะมันจะไม่มีเสียงแบบแปะคลิกคลิก มันจะเป็นความแบบ quiet คือตื่นเต้นกับทุกอย่างอะแค่มันไม่มีเสียงก็ตื่นเต้น แล้วก็มีการปั๊มชื่อแบรนด์นะคะ กับคำว่า boy เนี่ยเอาไว้ตรงท่านล่างของกระเป๋าตรงนี้นะคะ จริงๆรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบขายดีมากๆ ซึ่งไม่คิดว่าพี่บอยจะส่งมาให้
เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นขายดีอยู่แล้วรุ่นวันตัน่
ใช ขายดีสุดๆ แล้วด้านในนะคะ ก็จะมีการ์ดเนาะที่แบบบอกหมายเลขของกระเป๋าใบนี้ไว้อยู่นะคะ และตามธรรมเนียมค่ะ เริ่ม โอ้ยหอมมาก คือขอมาอ่อนนะมันไม่ได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแบบนานมากแล้วอะอันนี้ก็เลยต้อง โอ้ย
หอมหนังแกะปะ
อุ๊ย
โอเคเลิศค่ะ
ไฮไลท์ปลายจมูก โดนหนัง ไฮไลท์ปลายจมูก เห็นปะโอ้
หอมหนังแกะเลยปะ
พุ่งไปหน่อย คือจมูกพุ่งแม่เกินอะอะ โอ้ยหอมมากเลยอะอุ้ยคิดถึง feel เนี้ย แล้วก็นี่ค่ะ สามารถล็อกแบบนี้ได้ นี่เวลาใช้ก็จะเป็นแบบนี้ได้นะคะ ให้แบบมันมีความแบบ twist กัน หรือจะใส่เป็นปกติก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลย แต่ส่วนตัวนั้นนะบอกเลยนะว่า ถือแบบปกติเถอะ เพราะเวลาโจรมันจะปล้นอ่ะ มันก็เอาไปอยู่ดี นึกออกปะ ดังนั้นเอาที่เราใช้สะดวกเปิดปิดง่าย เป็นต้นแบบนี้นะคะ
เขาไม่ใส่ด้วยนี่ไง
น่ารักมากเธอจริงๆนะไม่เคยคิดเลยนะว่านะจะแบบใช้กระเป๋าสีน้ำเงิน แบบไม่ไม่เคยคิดว่าจะซื้ออะ
แต่ก็บอก แต่รุ่นนี้ไซส์นี้ใบเล็กน่ารักนะมีใส่
เออ นี่คือกระเป๋าสีน้ำเงินใบแรกเลยนะคะ ที่นัทมี น่ารักมาก ดูดิ อุ้ยขอบคุณพี่บอยมากๆเลยนะคะ กับของขวัญปีใหม่ที่ให้น้องมา นี่คือใบแรกเขาเรียกว่าเป็นแบบ appetizer เรียกน้ำย่อย แต่ใบที่ทำให้นัทแบบโห ต้องกลับแบบมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอีกรอบนึงอะ คือใบนี้ค่ะ มา ลูกคนใหม่ของแม่ อย่างแรกเลยนะ ถุงใหญ่มาก คือถุงใหญ่ล้นเฟรม ด้านหลังของถุงนะคะ ก็จะมีเขียนคำว่า Boy Milano Bangkok คือเขามี base อยู่ที่มิลานโนหรือว่ามิลานด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเป็นแบรนด์ไทยที่แบบ go inter ใช้คำนี้ได้เลย มาตัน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 ตาตันตันตั ไม่ต้องตกใจทุกคน นี่คือกระเป๋า เห็นแค่กล่องก็งงแล้วปะว่าแบบเฮ้ยกระเป๋าทำไมยาวเอ๊ะหรือคลัชหรือเป็นกระเป๋าถือหรือยังไงเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันขอดูก่อนในนี้มีอะไรอีกมีหมอนเดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าเอ๊ะหมอนเอามาไว้ทำไมยังไง ว้าย มาเริ่มแล้วนะคะ อยากจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้านหน้ากล่องตรงนี้นะจะเขียนคำว่า Boy Index ศูนย์สอง ค่ะเป็นคอลเลคชันพิเศษที่จะไม่ได้มีวางขายตลอดค่ะซึ่งดิฉันได้มาแล้วต้องบอกว่าใบเนี้ยจองเป็นปีนะคะนัดไปร่วมงานตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วคิดดูว่าสั่งไปตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วเพิ่งได้ตอนมกราปีนี้มัน special ขนาดไหนไปดูพร้อมกันหนึ่งสองสาม ทาดา เธอจ๋า นี่คือกระเป๋าถึงมันจะเรียบแบนอุ้ยดูกระดาษก่อนอ๋อมันมีคำอยู่นะคะเป็นการพิมพ์ตัวหนังสือ boy B O Y Y แล้วก็มีตัวหนังสือเป็นตัว B เรียงเยอะมากตัว Y แล้วก็ เหมือนมีเป็นลายแบบอ๋อก็คือลายพี่บอยกับแฟนเขาคู่กันอยู่บนกระดาษพิมพ์นี้แค่กระดาษห่อก็สวยแล้วไปดูกระเป๋ากันค่ะ ทาดาทาดา นี่ น่ารัก ชอบมากฟังเสียงนะคะ ทุกคนคงงงว่านะตื่นเต้นอะไรต้องเล่าก่อนว่าไอกระเป๋าใบเนี้ยมันคือ shopping bag ที่ได้ inspiration มาจาก ทาดา ถุงใส่ผลไม้ตอนไปจ่ายตลาดคือที่นัทตัดสินใจซื้อเลยนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือมันจะใช้คำว่าเก๋ก็ได้หรือใช้ว่ากวนก็ได้เพราะว่าแบบคนเราอะทำกระเป๋าที่มันเลียนแบบมาจากถุงพลาสติกที่ใส่ผลไม้แล้วขายในราคาครึ่งแสนน่ะคนขายว่าบ้าแล้วนะคนซื้อบ้ากว่าและนัทอยากเป็นหนึ่งในคนที่ถูกมองว่าบ้าแบบนั้นก็เลยต้องทุบเธอ เดี๋ยวขอเล่า inspiration ก่อนมันเกิดจากที่พี่บอยเนี่ยเขาไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดแล้วเขาก็เห็นว่าแบบเวลาคนถือถุงส้มอะไรเงี้ยถุงใส่ผลไม้เขาบอกว่ามันสวยจังเลยอันนี้ต้องขอยอมรับก่อนนะในอารมณ์ศิลปินเราไปจ่ายตลาดกันตั้งแต่เด็กไม่เคยมองเห็นว่ามันจะแบบถูกเปลี่ยนมาเป็นกระเป๋าแบบแฟชั่นได้อะแล้วพี่บอยเขามองเห็นนะแล้วรู้สึกว่าโอ้มันให้ความแบบไอเดียอย่างแรกเลยนะแล้วต่อมาเขาจะทำยังไงให้มันมีความแบบ inspiration มาแต่ว่าเอามาใช้ได้จริงในโลกของแฟชั่นกระเป๋าใบนี้นะคะนี่ค่ะทรงคือเป็นถุงพลาสติกเลยแบบถุง shopping bag ทั่วๆไปเลยอะเนี่ย silhouette เราจะเห็นเลยว่ามันคือทรงถุงก๊อบแก๊ปอะแต่ material อะทำมาจากหนังแกะมันจะมีความนิ่มมาก เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้แล้วให้ฟังเสียง มันนุ่มแบบ มันนุ่มมาก คือเป็นหนังแกะที่เขาแบบคัดมาแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคที่ต้องบอกว่าปกติกระเป๋าหนังทั่วๆไปก็คือจะตัดเป็นหนังนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาปริ้นลายแบบ ทู ดี ลงบนหนัง ซึ่งมันก็ต้องใช้เครื่องปริ้นที่มันรองรับกับการพิมพ์บนหนังได้อะอันเนี้ยก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งแล้ว และยังไม่พอค่ะ เขาก็ซ้อนโดยการนี่ทำปั๊มนูนเป็นโลโก้บอยเนี่ยที่เป็นโลโก้ใหม่เนี่ยซ่อนเอาไว้บนกระเป๋าแบบนี้ ซึ่งนารู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยไอเดียแล้วก็ศิลปะ นี่ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้ก็จะมีทั้งแบบแก้วมังกร มีส้ม มีกล้วย มีเลมอนนะคะด้านหลังนี่ค่ะ มีมะม่วง ไม่รู้เขียวเสวยหรือเปล่านะคะทุกคนดูสิ คือมันน่ารักอะนึกออกปะแล้วนี่ด้านในขออนุญาตให้ดูก่อน ก็จะเป็นตัวหนังนะคะที่ไม่ได้พริ้นเนาะแบบนี้ ด้านในไม่มีอะไรเลย ก็คือเป็นทรงแบบ shopping bag นะ แต่นี่เขาให้หมอนมาเพื่อให้เราดูว่าเวลาใส่ของลงไปแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ เธอดูสิ มันน่ารักมาก ไอ้ เนี่ย อยู่ไหนนะถุงส้ม เอามาหน่อยลูก ดูดิ ฉันต้องเหมือนคนบ้านั่นแหละ ถ้าคนไม่ get ก็คงมองว่าแบบอีนี่มันเห็นอะไรนึกออกปะแต่คนที่เห็นศิลปะจะเห็นว่ามันน่ารักมากทุกคนค่ะ คือต้องบอกว่าใน collection Boy Index เนี้ย ตั้งแต่ตอนนั้นไปนิทรรศการอ่ะ เขาจะมีหลาย ๆ item ที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่หล่อมาจากทรงของหมวกกันน็อก ซึ่งอันนั้นก็คือเก๋มาก ใบนั้นคุณบอยก็ไปเห็นเล็งว่าแบบเวลาคนเขาถอดหมวกกันน็อกแล้วถือสะพายอ่ะ แล้วแบบเชี่ยได้มันเป็นกระเป๋าก็ทำขึ้นมาเนกอะปะซึ่งใบนั้นคือแสนกว่าบาทนะคะ หรือว่าจะเป็นหนึ่ง key piece ในคอลเลคชันนี้เลยก็คือรองเท้าบูทที่เป็นถุงมือ คือมันเป็นทรงรองเท้าบูทแล้วก็แบบเอาถุงมือไปแปะแปะแปะ มันมีความแบบ คือถ้าสังเกตนะหลายๆครั้งน่าจะซื้อกระเป๋าเนี่ยนอกจากความสวยคลาสสิกหนึ่งอย่างคือน่าจะซื้อกระเป๋าที่มันมีความแบบกวนส้นเท้าอ่ะมันมีความแบบกบฏมันมีความกวนมันมีความแบบท้าทายโลกแฟชั่นอ่ะน่าจะชอบมากชิ้นที่น่าชอบที่สุดในคอลเลคชันเนี้ยตอนที่เห็นปุ๊บนัทบอกเลยว่าเอาคือใบนี้กับ flute bag แล้วซึ่งจริงๆเขาจะมีสองไซส์นะคะเป็น small กับ medium ราคาไม่ต่างกันมากค่ะแต่ว่านัทรู้สึกว่าด้วยไซส์ของนัทการใช้งานของนัทอะถ้านัทซื้อไซส์ medium เนี่ยน่าจะ work กว่าอะตรงก้นจะเป็นแบบนี้เธอการ cutting คือเหมือนกับถุงพลาสติกทั่วๆไปเลยนึกออกปะด้านข้างก็คืออ้ากว้างได้แค่นี้แบบนี้นะคะให้ดูไปพร้อมๆกันแต่ไม่จบแค่นี้ค่ะเขาก็จะมีให้นี่มาด้วยกับสายหิ้วแบบนี้นะคะเพื่อเพิ่มความแบบเป็นกระเป๋ามากยิ่งขึ้นเนาะทาดาคือเราจะสามารถถือแบบถืออย่างนี้ก็ได้เห็นปะมันจะดูเป็นกระเป๋าสะพายได้หรือว่าเราจะสะดวกถือแบบห้อยแขนแบบนี้ก็ได้หรือจะถือเป็นเหมือนแบบถือถุงเวลาช้อปปิ้งทั่วๆไปแบบนี้ก็ได้นัทมองว่ามันน่ารักแบบน่ารักมากคือมันแบบ มันกวนอะดูดิ มันกวนมากเฮ้ยรักแบบรักมากอะอันเนี้ยคือมันโอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรคือดูประกายตานะคะ คือชอบมาก แต่เราจะมาลองดูกันว่าศิลปะมันจะอยู่คู่กับการใช้จริงได้หรือไม่น่าจะย้ายกระเป๋าเลยค่ะพอได้มาใหม่เราต้องใช้เลยเธอนึกออกปะใบที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นบอย พี่บอยจริงๆปะหนู present แบรนด์พี่จนเหมือนพี่จ้างอะคือชอบมากเกินอะดูสิว่าของเนี่ยจะย้ายพอไหมอย่างแรกเลยนะ ถ้ามันใส่ไอเนี่ยของนัทลงไปได้อะจบเพราะนัทเป็นคนพกของเยอะมาก แกดูของที่ฉันพกในกระเป๋านะสายชาร์จ น้ำหอมแบบคือน้ำหอมไม่ใช่ไซส์พกพานะ น้ำหอมต้องไซส์ใหญ่เพราะเป็นคนเติมตลอดว่าแล้วสักแมท
คุณพี่นายใช้แล้วเหรอ
ใช้เลยค่ะ น้ำหอมที่เพิ่งได้มาจากเกาหลีชอบมากกลิ่นใหม่ๆ ชื่อกลิ่นว่า Happy Nut นะคะเผื่อคนไม่ได้ดู vlog เกาหลีจะบอกว่า อันนี้มันเป็นแบรนด์ local เกาหลี ซึ่งชื่อกลิ่นว่า Happy Nut หรือว่าแบบคนโง่ที่มีความสุข nut มันเป็นสแลงของคำว่าคนโง่เนาะก็เลยเป็นคนโง่ที่มีความสุข inspiration ของกลิ่นนะเขาบอกว่าบางครั้งในชีวิตอะถ้าเราโง่บ้างอะเราจะมีความสุขมากขึ้น อ่านจบปุ๊บซื้อเลย ตอนนี้ก็เลยโง่หลายเรื่องละ
หวานมากวัน
อ่ะ แล้วก็มีพก Lip It รุ่นใหม่นะคะ กับ Good Morning Lip Mask ซึ่งเป็นสีที่นัททาอยู่ตอนนี้ด้วยเราเติมนิดนึง มันเป็นสีนวลน้ำตาลที่สวยมากแล้วดูนี่ lip mask นะคะบำรุงแต่สีคือแบบใส่ฟอร์ถูกต้องมาก วางขายแล้วนะคะกับ lip mask แบบมีสี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ไม่รู้ช่วงนี้มีโปรแบบชิ้นที่สองบาทหนึ่งหรือว่าแบบลดเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็ลองติดตามกันดูนะคะ สเปรย์ฉีดดับกลิ่นปากเผื่อบางทีแบบปากเหม็น แต่พีคกว่านั้นคือเป็นคนพกโฟมล้างหน้าแบบพกพาไว้ด้วยเพราะว่าเสร็จงานเราชอบบวดหน้ามาก แล้วนี่ค่ะ แปรงสีฟันแบบพกพา คือเป็นคนต้องเตรียมความพร้อมอะกระเป๋าตังค์ดูซิว่ามันจะใส่พอไหมกระเป๋าใส่ลิปอิดซึ่งทุกรุ่นของลิปอิดอยู่ในนี้อ้าวเราต้องพร้อมทุกสถานการณ์นะคะ สมุดโน้ต มาดูซิว่าจะย้ายพอหรือเปล่ากับรุ่นนี้ Fruit Bag อย่างแรกถ้าใส่นี้ลงไปได้จบ Amazing สกิดถูกที่ซื้อไซส์นี้นี่แล้วดูเวลาวางขยำไม่เสียทรงนะอุ้ยสวยมาก
ใส่ผลไม้
สวยมาก และนี่ค่ะ แต่มีรางว่าถ้าใส่ลงไปทั้งหมดถุงมันจะพองเกินนะเนี่ย
มันจะอ้วน
ลองดูก่อนกระเป๋าตังค์
เราจะ
อุ้ยพี่ว่าพี่ต้องลดของออกแน่เลย แว่นกันแดด
เราต้องเอาของออก
สมุดจด คือเป็นคนจดแบบอัปเดตเอยใดตลอด แก ฉันว่าทรงมันไม่ใช่ละน่าจะต้องเอาของออกบางอย่าง เพราะว่าเวลาเราใช้โทสอะมันมันจะแบบใส่อะไรลงไปก็ได้ แต่มันเป็นกระเป๋าแบบนี้อาจจะต้องเลือกบ้างนะคะอ่ะแต่มาดูราคากันดีกว่าว่าใบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตันตะตันตันตา ตันตันตา สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาทค่ะ กับกระเป๋า Fruit Black จากบอยทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะกับกระเป๋าผลไม้ใบนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะส่วนตัวนะต้องบอกเลยว่าชอบแบบมากเป็นกระเป๋าที่นัทสั่งแล้วรอไปนานมากคืออีกหนึ่งเดือนปีหนึ่งอะก็ยังรออยู่แล้วก็แบบคิดว่าน่าจะเป็นกระเป๋าลูกรักใบใหม่เพราะว่าถือไปไหนคนน่าจะทักอะเพราะมันมีความแบบกวนอะและที่สำคัญก็เป็น limited edition ด้วยใครที่ชอบรายการโชว์ของรอหน่อยนะคะอาจจะไม่ได้มาบ่อยเหมือนที่ผ่านมาเนาะเพราะว่านัทพยายามที่จะแบบซื้อของแบรนด์เนมให้น้อยลงต้องซื้อชิ้นที่ชอบจริงๆหรือแบบจำเป็นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดถึงบอกว่าอุ้ยพี่นัทไม่ซีเรียสอะไรก็ตามที่พี่นัทซื้อมาไม่จำเป็นต้องเป็นของ high brand ก็ได้เอามาอัปเดตกันอะถ้าทุกคนเห็นด้วยว่าโอเคเวลานัทซื้อของ local brand หรืออะไรเงี้ยก็จะได้เอามาอัปเดตมาในการโชว์ของคิดยังไงก็คอมเมนต์มาเข้ามาวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวยอะ คือเอางี้นะซื้อแบรนด์บอยปีปีหนึ่งเกือบล้านได้ของขวัญหนึ่งใบ
จะให้ให้เป็นแสนเลยเหรอ
เผื่อพี่บอยดูอยู่อยากได้อีกหรือพี่บอยจะชวนหนูไปดูแฟชั่นโชว์ที่มิลานก็ได้นะคะ